วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมารถตู้สีขาวคันหนึ่งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณปากซอยศรีบูรพา สิบหก แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ส่งผลให้เสาไฟฟ้าหักโค่นจำนวน สิบเจ็ด ต้น ตั้งแต่บริเวณแยกนิด้าไปจนเกือบถึงแยกสวนนวมินทร์ภิรมย์ระยะทางเกือบ หนึ่ง กิโลเมตรทำให้ไฟฟ้าในชุมชนและตลอดแนวถนนดับไปกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือน และยังพบว่ามีรถของประชาชนที่ใช้เส้นทาง ถูกเสาไฟฟ้าที่โค่นทับได้รับความเสียหายไปอีก หก คัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวน แปด คน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มีการปิดการจราจรตลอดจุดเกิดเหตุ เพราะเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนทั้งเส้น รถไม่สามารถสัญจรได้จนล่าสุดทางการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ได้เร่งดำเนินการแก้ไขเหตุรถชนเสาไฟฟ้าล้มและส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะบริเวณถนนศรีบูรพา โดยขอแจ้งปิดการจราจรไปหนึ่งช่องทาง ฝั่งถนนนวมินทร์ ทิศทางมุ่งหน้ามาทางถนนเสรีไทย เพื่อปักเสาใหม่ และคาดว่าจะสามารถจ่ายไฟคืนตามปกติได้ประมาณ สิบหกนาฬิกา ผู้สัญจรบริเวณดังกล่าวโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง